ขนมครกไทย อิทธิพลอาเซียน อิทธิพลโลก คอมเมนต์อาเซียนซูฮก แต่เขมรเคลมไม่พัก สวัสดีครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ โดย EP นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของชาวเขมรและชาวอาเซียน หลังขนมครกจากประเทศไทย ครองตำแหน่งหนึ่งในแพนเค้กชั้นนำของโลก และอร่อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากการจัดอันดับของ Tasteatlas ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีแพนเค้ก 50 อันดับแรกทั่วโลก โดย 7 อันดับมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขนมครกไทยคว้าอันดับที่ 4 ด้วย ranking 4 ดาวครึ่งนะครับ และหลังจากที่ชาวเขมรทราบข่าวนี้ พวกเขาต่างรู้สึกไม่พอใจอย่างมากถึงขั้นประกาศว่า ขนมครกมีต้นตำรับมาจากกัมพูชานะ ต้นฉบับจากกัมพูชาไม่ใช่ของประเทศไทย หรือชาวเขมรบางคนบอกเหตุใดจึงอ้างภาษาเขมรในอาหารนี้ล่ะ และใช้ภาษาเขมรแย่มากคนไทยแอดมินต้องบอกก่อนนะครับว่าคอมเมนต์อาจจะมีดราม่าและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเขมรรวมถึงชาวอาเซียนบางส่วนว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไรกันบ้าง ไปเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรกได้เข้ามากล่าวว่า คนไทยพัฒนาอาหารไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อก่อนขนมครกมีแค่แป้งน้ำตาลและกะทิ เวลากินก็จะจิ้มกับน้ำตาลทราย แต่ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นโดยมีหลายรสชาติ อย่างเช่นต้นหอม ข้าวโพด เผือกไข่นก เขมรอาจเลียนแบบยากมาก เพราะเราพัฒนาสูตรอยู่ตลอดเวลา ร้องไห้งอแงยังไงก็ตามไม่ทัน คนไทยไม่เคยหยุดพัฒนา ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวกัมพูชาว่า ชาวกัมพูชายังไม่เคยอ้างว่าเป็นขนมของชาวกัมพูชาเลย ไทยเอาอะไรมาพูด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าขนมครกจากประเทศไทยสมควรเป็นที่หนึ่ง แนะนำเป็นอย่างยิ่งมันอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ภาษาเวียดนามเรียกขนมครกว่าบันคาน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันพนันได้เลยว่าชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากและผู้ที่ไม่ใช่ชาวฟิลิปปินส์ไม่รู้ว่าซาลูกาลาคืออะไร ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าขนมพื้นเมืองพม่าเรียกว่าแพนเค้กคู่ชีวิต เม้นต่อมาครับ ขนมครกต้นตำรับของไทยไม่มีใครขโมยไปจากประเทศนี้ได้ ประเทศไทยเป็นบิดาของต้นตำรับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ส่วนภาษาลาวเรียกว่าข้าวหนมครก จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าใช่ไง เพราะคนของคุณมาทำงานที่ไทยแล้วนำกลับไปที่ลาว จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าไทยดีกว่าเมียนมาลาวและกัมพูชา จากความคิดเห็นนี้เจ้าของเม้นต์ก็ได้เข้ามาตอบว่าดีกว่าเพราะนักท่องเที่ยวและคนรวยเยอะประเทศลาวของฉันห่วยเพราะผู้นำไม่ได้ช่วยอะไร ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งโอเคทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นชาวเขมรได้กล่าวว่าเราก็มีของแบบนั้นด้วยเรียกขนมครกขอบคุณที่อุดหนุนอาหารเขมรนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าคัดลอกแม้กระทั่งชื่อขนม ขนมครกเป็นของเขมรอย่าทำเป็นไทยกับฉัน ความคิดเห็นชาวเขมรได้กล่าวว่าคนเขมรเรียกมันว่าขนมครก ความคิดเห็นต่อมาครับคนเขมรเศร้าเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ ส่วนมุมมองต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่าเสร็จข้างบ้านแน่ขนมโบราณที่มาจากกำแพง ความคิดเห็นต่อมาครับเขมรร้องไห้มาทำงานเป็นขี้ข้าที่ไทยแล้วกลับไปทำขนมไทยขายแล้วบอกว่าเป็นขนมของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวเขมรได้เข้ามากล่าวว่าไปเอามาจากไหนว่าเป็นต้นกำเนิดมาจากไทยขนมครกมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาแม้แต่คำศัพท์ก็ใช้ภาษาเขมรหยุดให้เครดิตประเทศอื่นจากสิ่งของที่เป็นของเรา แต่จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกับชาวเขมรว่ามีขนมแบบนี้ในพม่าด้วยแต่ฉันไม่เห็นว่าพม่าจะอ้างว่าเป็นต้นฉบับเลย ความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวเขมรได้กล่าวว่าเหตุใดจึงอ้างภาษาเขมรในอาหารนี้ล่ะและใช้คำภาษาเขมรแย่มากเลยนะคนไทย ความคิดเห็นต่อมาครับขนมครกเป็นต้นตำรับของไทยไม่มีใครขโมยจากประเทศนี้ประเทศไทยเป็นบิดาของต้นตำรับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรได้เข้ามาตัดพ้อว่าพี่น้องทั้งหลายพวกเขาหากินง่ายๆกับของของเรามาก คอมเมนต์ต่อมาครับรอแป๊บไปแกะลายบนกำแพงก่อน ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวประชดชาวเขมรว่ารอบางประเทศแปะธงและคงความเป็นเจ้าของ ความคิดเห็นต่อมาครับคล้ายกับสุราบีจากชวาตะวันตกอินโดนีเซีย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ยังอยู่ที่ชาวเขมรได้กล่าวว่าประเทศไทยไม่เบื่อที่จะขโมยหรอไม่มีแม้แต่ภาษาของตัวเองให้ออกเสียงแต่ใช้คำเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับนี่ขนาดคำว่าเค้กยังจะพูดเป็นของตัวเองอีกอยากขโมยอะไรอีกล่ะอยากรู้ว่าจะมีคนสักกี่ชาติที่รู้วิธีทำขนมนี้ ความคิดเห็นต่อมาชาวเขมรได้กล่าวว่าเอาละต้องบอกว่าเสียมเป็นประเทศไร้ยางอายที่สุดในโลกแหมความคิดเห็นชาวเขมรท่านนี้ครับน่าจะเป็นชาวเขมรมากกว่านะครับที่ไร้ยางอายที่สุดในโลกความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งที่ไม่พอใจกับอันดับของตนเองอยู่เสมอจากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มอ้างสิทธิ์เพราะภาษาคล้ายกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าที่พม่าก็มีขนมแบบนี้ด้วย เรียกมองลินมายา ซึ่งแปลว่าเค้กสามีภรรยาหรือเค้กคู่ และฉันก็เคยกินขนมของไทยเหมือนกัน ขนมครก แต่รสชาติแตกต่างกัน พม่ามองลินมายา มักใช้ไข่นกและถั่ว แต่ขึ้นอยู่กับสถานที่และขนมครกฐานจะเป็นกะทิและอื่นๆ ก็หวานดี จริงๆแล้วฉันชอบทั้งสองอย่างนะ ข้อความที่ฉันเขียนทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าใครคัดลอกหรือว่าใครเป็นต้นฉบับ ฉันแค่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับขนม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันไม่รู้ว่ามันสามารถจัดอยู่ในหมวดแพนเค้กได้ ฉันเพิ่งทำกินเองในครัวของฉัน ความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวไทยได้กล่าวว่าคนใต้ถ้าขาดน้ำตาลทรายนะ ไม่กินเลยแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวกัมพูชานี้ไม่เคยอ้างว่าเป็นของเขมร เค้กนี้เป็นของคนไทย เพื่อนคนไทยบอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวเขมรมักจะอ้างว่าพวกเขาเป็นต้นฉบับของทุกสิ่ง แต่ไม่เคยอยู่ในรายชื่อสูงสุดที่ได้รับโหวตจากผู้คน หากว่าเป็นของเขมรดั้งเดิมจริงๆ มากกว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณอ้าง อย่างน้อยก็ควรจะอยู่ในรายชื่อ แต่เขมรไม่เคยเก่งอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นชาวเขมรได้กล่าวว่าขนมครกต้นตำรับจากกัมพูชา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวเขมรท่านสุดท้ายได้เข้ามากล่าวถึงขนมครกของประเทศไทยเราว่าต้นฉบับจากกัมพูชานะไม่ใช่ประเทศไทย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวเขมรและชาวอาเซียนบางส่วนที่มีต่อขนมครกจากประเทศไทยครองตำแหน่งหนึ่งในแพนเค้กชั้นนำของโลกและอร่อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ